สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง เส้นทางยุบสภาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ชะตาการเมือง ชะตากรรมของรัฐบาลก่อนและหลัง การตัดสินใจประกาศยุบสภาเดินหน้าเข้าสู่โหมดแห่งการเลือกตั้ง น่าสนใจอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลของนายชวนหลีกภัยเมื่อปี สองห้าสามแปด ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลของนายบรรหารศิลปอาชาเมื่อปี สองห้าสามเก้า ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อปี สองห้าห้าสี่ เมื่อมองผ่านสถานการณ์ เมื่อมองผลอันตามมา มีความจริงปรากฏให้เห็นอยู่เด่นชัดว่า เหตุผลในการยุบสภา เป็นเหตุผลที่มีทางเลือกน้อยอย่างยิ่ง ขณะที่ผลอันตามมาผ่านการเลือกตั้งก็มิได้เป็นไปตามดังคาด นี่คือความเป็นจริงที่ทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจักต้องนำไปขบคิดใคร่ครวญให้จงหนัก เพราะอาจมิได้เป็นไปตามความต้องการ ถามว่าปัจจัยอะไรทำให้นายชวนหลีกภัยจำต้องยุบสภาในปี สองห้าสามแปด คำตอบเด่นชัดอย่างยิ่งว่าเพราะท่าทีของพรรคพลังธรรม พรรคพลังธรรมงดออกเสียงในญัตติไม่ไว้วางใจ ถามว่าเหตุปัจจัยอะไรทำให้นายบรรหารศิลปอาชาจำต้องตัดสินใจยุบสภาทั้งๆที่ตกปากรับคำว่าจะปรับครม.คำตอบเพราะต้องการจะดัดหลังทางการเมือง เพราะกลุ่มที่กดดันมิได้ต้องการเพียงปรับครม.หากแต่ต้องการให้พลเอกชวลิตยงใจยุทธไปแทนที่นายบรรหารศิลปอาชา น้ำเสียงที่หนักแน่นยิ่งคือนายเสนาะเทียนทอง ในภาวะโดดเดี่ยว เช่นนี้มังกรอย่างนายบรรหารศิลปอาชาจึงเลือกที่จะยุบสภาแทนที่จะเป็นการปรับครม.ไม่ว่านายชวนหลีกภัยไม่ว่านายบรรหารศิลปอาชา ล้วนไม่มีทางเลือก ความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งของการเลือกตั้งและการปรับภูมิทัศน์ในทางการเมืองในแต่ละครั้งดำเนินไปอย่างไรเมื่อนายชวนหลีกภัยยุบสภาก็ต้องพ่ายแพ้ทางการเมือง เนื่องจากพรรคชาติไทยในยุคของนายบรรหารศิลปอาชากวาดสสได้ทั้งภาคอีสานและภาคกลางนายบรรหารศิลปอาชาก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อนายบรรหารศิลปอาชายุบสภา นายเสนาะเทียนทองตีจากไปเป็นเลขาธิการพรรคความหวังใหม่ พรรคความหวังใหม่ชนะพลเอกชวลิตยงใจยุทธได้เป็นนายกรัฐมนตรี การยุบสภาของนายชวนหลีกภัยทำให้คุณทักษิณชินวัตรได้ชัยชนะ การยุบสภาของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทำให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ชัยชนะ หลังการยุบสภามีน้อยครั้งมากที่คนยุบสภาจะได้ชัยชนะในการเลือกตั้ง ในทางการเมือง ไม่มีใครตอบได้เลยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะตัดสินใจยุบสภาเมื่อใด แต่ความจริงจากอดีตบ่งบอกออกมาเด่นชัด เด่นชัดว่าสถานการณ์จะบีบให้ต้องยุบสภา ขณะเดียวกันความท้าทายเป็นอย่างสูงในทางการเมืองก็คือ เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตัดสินใจยุบสภาแล้วจะได้กลับมาหรือไม่ คำตอบอยู่ที่พรรคเพื่อไทย คำตอบอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐ ความคืบหน้าล่าสุด วิรัช โต้ ย้ายพรรคหนีพลังประชารัฐ ยืนยันเคียงข้างบิ๊กตู่แน่นอน นายวิรัช รัตนเศรษฐ์ โต้ข่าวลือการย้ายหนีพรรคพลังประชารัฐ ลงเลือกตั้งครั้งหน้าแน่นอน อยู่กับบิ๊กตู่ บิ๊กป้อม สุดงง ใครปล่อยข่าว ต้องการอะไร ยืนกราน ไม่มีย้ายไปภูมิใจไทย ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นายวิรัช รัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อ และกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ ยืนยันว่าตนไม่คิดย้ายออกจากพรรคพลังประชารัฐ การเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ จะต่อสู้ในสนามการเลือกตั้งร่วมกันกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคแน่นอน ทั้งนี้นายวิรัชไม่ทราบว่าคนที่เต้าข่าว และปล่อยข่าวนี้ออกมาเป็นกลุ่มใด และต้องการหวังผลอะไรกัน เพราะตนนั้นไม่เคยคิดย้ายออกจากพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอน นอกจากนี้กระแสข่าวที่ว่าตนไปร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยนั้น ก็ไม่จริง ยืนยันว่าครอบครัวของตนรวมถึงสสจังหวัดนครราชสีมาจะยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐอีกต่อไป ความคืบหน้าล่าสุด สุชาติ สยบข่าวลือไม่แปรพรรคซบเพื่อไทยลั่น อยู่เคียงข้าง บิ๊กป้อม บิ๊กตู่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่า ถึงกระแสข่าวการย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทย ตามที่เป็นข่าวไหม ขอตอบ พี่น้องสื่อมวลชนพร้อมกัน ตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่ทราบว่าใครปล่อยข่าว และมุ่งหวังในวัตถุประสงค์ใด ตลอดทั้งวันมีการสอบถามกันเข้ามาไม่ขาดสาย เรื่องที่ว่าผมจะย้ายพรรคการเมือง ผมขอเรียนแบบนี้ว่า ผมเป็นนักการเมืองที่มีอุดมการณ์ตั้งใจทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง ดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ และเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกลมหายใจ ก่อนหน้านี้ผมได้เคยให้คำมั่นยืนยันมาหลายครั้งหลายหนแล้วว่าจะขอเคียงข้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองดังนั้น ข่าวคราวการย้ายพรรคที่มีกระแสออกมาตลอดทั้งวันล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลเท็จทั้งสิ้นขอให้ทราบโดยทั่วกันว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าผมจะสนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงเท่านั้น และยืนยันไม่มีทางแปรพักตร์ความคืบหน้าล่าสุดหมอระวีเผยพรรคเล็กรวมตัวจ่อเสนอกฎหมายลูกใช้ระบบ เอ็ม เอ็ม พี มีสสพึงมี ที่รัฐสภานายแพทย์ระวีมาศชมาดลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมใหม่แถลงข่าวภายหลังผลการหารือของกลุ่มพรรคเล็กและพรรคขนาดกลางเกี่ยวกับการเสนอพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส และพรบว่าด้วยพรรคการเมืองว่า หลักการที่พรรคเล็กเห็นชอบร่วมกันในพรบทั้งสองฉบับคือต้องยึดหลักคะแนนเสียงไม่ตกน้ำและการคำนวณคะแนนบัญชีรายชื่อต้องไม่มีขั้นต่ำเช่น หากมีเกณฑ์ขั้นต่ำ สามแสนห้าหมื่น ถึง สามแสนเจ็ดหมื่น ต่อหนึ่งสส อาจทำให้หากได้ สามแสนสี่หมื่น คะแนนเสียงของประชาชนก็จะตกน้ำทั้งหมด นายแพทย์ระวียังกล่าวต่ออีกว่า นอกจากนี้พรรคเล็ก ยังเห็นพร้อมกันว่าในการเลือกตั้งทุกพรรคสามารถส่งสส เขตเพียงเขตเดียวทั่วประเทศก็สามารถส่งบัญชีรายชื่อได้เลย นอกจากนี้หลักการสสพึงมีเราเสนอให้เอาคะแนนรวมของบัตรเลือกตั้งที่สองหารด้วยห้าร้อยหรือเอาคะแนนรวม บัญชีรายชื่อบวกกับคะแนนรวมสสเขตทั่วประเทศหารด้วยห้าร้อยตัวเลขก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น คะแนนหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น คะแนนต่อหนึ่งสส นายแพทย์ระวีกล่าวต่อว่า สำหรับขั้นตอนของการสมัครสสนั้นพรรคเล็กเสนอว่าสสบัญชีรายชื่อสามารถใช้เบอร์เดียวกันได้ทั่วประเทศแต่สสเขตควรเป็นไปตามหมายเลขของแต่ละพื้นที่ มีการจับสลาก ตามขั้นตอนปกติและค่าสมัครสส เราขอลดลงมาเหลือเพียง สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ทั้งนี้เห็นควรให้ยกเลิกตัวแทน พรรคการเมือง ประจำเขตและยกเลิก Primary Vote ส่วนหลักการ การมีส่วนร่วมของประชาชนสามารถทำได้ด้วยวิธีอื่น ทั้งนี้ขอยกเลิกการเก็บเงินค่าสมาชิกพรรคคนละ หนึ่งร้อย บาท เนื่องจากถือเป็นภาระ ของพรรคการเมืองที่จะต้องจ่ายค่าสมาชิกให้ประชาชน ซึ่งทุกพรรคทำเหมือนกันหมด หากพรรคใดไม่ได้ทำให้ออกมาเถียงได้เลย รวมทั้ง ควรยกเลิกทุกมาตราที่เกี่ยวกับการปรับพรรคการเมือง เพราะ ข้อกฎหมายเหล่านี้ทำให้หัวหน้าพรรคการเมืองเท้าข้างหนึ่งก้าวไปอยู่ในคุกจากกฎกติกาเล็กๆน้อยๆเท่านั้น นายแพทย์ระวียังกล่าวต่ออีกว่าการประชุมในวันนี้ได้มีนายโกวิท พวงงาม สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังท้องถิ่นไทยในฐานะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลวงเล็บวิปรัฐบาลเข้าร่วมประชุมด้วย โดยนายโกวิทได้รับฟังข้อเสนอและจะนำความเห็นนี้ไปยื่นเสนอต่อพรรคร่วมรัฐบาลถ้ามีประเด็นใดที่เหมือนกันกับร่างของรัฐบาลก็จะร่วมด้วยแต่ประเด็นใดที่เห็นต่างก็จะว่ากันไปในสภา ว่าจะโหวตไปในทิศทางใด